วันนี้นะครับทุกคนคอนเทนต์กับผมที่ว่านะครับ20 บาทกินอะไรได้บ้างในเซเว่นนะครับ แค่20 บาทจะกินอะไรในเซเว่นได้วะ งั้นวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปลุยกินของราคาประหยัดกันครับ แถมกินจริง อิ่มจริง อร่อยกว่าที่คิดครับ พร้อมแล้วไปเลยครับ <laughs> ไกลๆก่อน โอเค อันนี้ราคา 8 บาทนะครับทุกคน ขนมปังสังขยาครับทุกคน 8 บาทฮะ นี่เลยครับทุกคน นมเปรี้ยวบีทาเก้นครับราคา 10 บาทฮะ เซตนี้นะครับ 10 บาทแล้วก็ 8 บาทแล้วก็เป็น 18 บาทครับทุกคน ได้คู่แรกแล้วครับอ่ะเราไปหาคู่ที่ 2 กันเลยครับ
น้องน้องยืนมอง
อ๋อเหรอเอายืนมองด้วยโอเคครับคู่ที่ 2 เราจะเอาอะไรดีเราไปหากันเลยครับ โอเคครับแล้วก็จะมาดูนี่ครับทุกคนเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นราคา 10 บาท 7 บาทก็มีนะครับ เอานี่ดีกว่าต้มยำกุ้งน้ำข้นนี่ราคา 7 บาทครับ คู่นี้นะครับมาม่า 7 บาทครับ นี่ไงชีสไบต์12 บาท ดูน่ามีความสนใจนะครับทุกคนเดี๋ยวเราสั่งไว้นะครับทุกคน เห็นหนึ่งอย่างที่น่ากินมากๆเลยครับ นี่ ไข่ตุ๋นนะครับทุกคน อันนี้ก็ 20 บาทนะครับ อันนี้ก็ 20 บาท แล้วก็อันนี้ก็ 20 บาท 20 บาทหมดเลยครับทุกคน ให้เลือกได้ว่าเราจะกินตัวไหนนะครับ ผมขอเลือกตัวนี้แล้วกันครับ หมูดำคุโรบุตะครับ โอเคฮะ เราได้ครบแล้วครับทุกคนแบบคู่ครบเรียบร้อยครับ3อย่างครับทุกคนโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ห้องกันเลยครับ ตอนนี้ผมก็กลับมาจากเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วนะครับทุกคน นี่คือสิ่งที่ผมได้มานะครับ วันนี้นะครับผมก็ได้ทั้งหมดนะครับ มี 3 คู่นะครับ อิ่มคุ้มแน่นอนครับ คู่แรกของเรานะครับ ทุกคนนั่นก็คือ นี่ครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับผมยำๆครับ อันนี้ห่อละ 7 บาทนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นแฟรงค์ชีสนะครับ 1 ชิ้นครับทุกคนราคา 12 บาทครับ รวมกันเป็น 19 บาทครับ เห็นไหมครับทุกคนยังไม่ถึง 20 บาทเลยฮะ คิดว่าอันเนี้ยน่าจะอิ่มมากๆเลยครับ เดี๋ยวขอตัวไปต้มแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมต้มจากหม้อร้อนนะครับทุกคน หม้อทำความร้อนเองนะฮะกลิ่นหอมมากๆเลย โอ้ ว้าว แฟงเราไปครับผม ไส้กรอกเราที่เราได้มาครับ
ปึ๊บปึ๊บ ว้าว
ราคาแค่ 18 บาทนะครับทุกคนถือว่าคุ้มมากๆเลยครับ สุดยอดเลยนะฮะ ในงบไม่เกิน 20 บาทนะครับทุกคน วันนี้ผมมารีวิวให้ 3 อย่างนะครับ 3 ชุดครับ 3 คู่แล้วกันครับ เรียกว่า 3 คู่ฮะ หอมชีสมากๆเลยครับ เหมาะกับเมนูสิ้นเดือนมากๆเลยนะครับ อันนี้ดีครับทุกคนคุ้มค่ามากๆเลยครับคู่แรกนะครับทุกคนเอาไปเลยครับ10เต็ม10คะแนนครับ เอาละครับทุกคนต่อไปนะครับเราจะไปดูคู่ที่2กันนะครับว่าผมซื้ออะไรมานะครับมาเลยครับคู่ต่อไปครับ นี่ครับทุกคนคู่ที่2ของเรานะครับนั่นก็คือขนมปังไส้สังขยานะครับทุกคน อันนี้ราคา8บาทนะครับ แล้วก็นมเปรี้ยวพร้อมดื่มครับทุกคน อันนี้ราคา10บาทครับรวมเป็นทั้งหมด18บาทนะครับทุกคน เหลือทอนนี่แล้วครับทุกคน2บาทนะโอ้โหคุ้มค่ามากๆเลยครับ18บาท คิดว่าเนี่ยมันน่าจะเป็นช่วงเช้าก็ได้นะครับทุกคนหรือว่าเบรกกลางวันก็ได้นะครับบอกว่าก้อนละ8บาทนี่ไม่ได้ขี้เหร่นะครับทุกคนดูนี่ฮะ ว้าว แบบนี้นะครับเอ๊ะ ไส้มากองอยู่ฝั่งนี้หมด <laughs> นี่ครับทุกคนอันนี้เหลือแค่แป้งขอตรงไส้แล้วกันครับ ตัวไส้จะไม่ได้หอมมากนะครับทุกคนก็น่าจะสมกับราคาอยู่นะครับทุกคนเหมือนเป็นไส้สังเคราะห์ครับทุกคนเหมือนไม่ใช่สังขยาแท้ แต่ก็ใช้ได้ เป็นคู่ที่ลงตัวมากๆเลยนะครับทุกคนรู้สึกว่าอันนี้คือมันหวานหวานออกจากเลี่ยนๆไปนิดนึงครับทุกคนแล้วก็ได้ตัวนมเปรี้ยวมันตัดนิดนึงครับโอ้โห บอกว่าช่วยได้ดีมากครับ เอาไปเลยครับ8เต็ม10คะแนนครับ และตัวต่อมานะครับทุกคน อันนี้ราคา20บาทพอดีครับอันนี้ไม่มีคู่นะครับรู้สึกว่ามันน่าจะแน่นมากๆเลยแล้วก็คุ้มค่ามากๆนะครับทุกคนคือไข่ตุ๋นครับผสมกับหมูดำคุโรบุตะครับ อันนี้ถ้วยละ20บาทนะครับทุกคนอ๋อจริงๆอ่ะถ้วยเดียวคืออิ่มเลยทุกคนหนักนะ ประมาณเท่าไหร่เนี่ยประมาณ150กรัมครับทุกคนตัวเนี้ย ดีๆตัวเนี้ยไข่ตุ๋นผมเวฟมาแล้วนะครับทุกคน ถ้วยละ20บาททุกคนคุ้มมากๆฮะซื้อนะครับถูกมากๆเลยนะฮะ เนื้อเนียนนะ ทุกคน เนื้อเนียนแล้วก็ซุปหอมมาก เฮ้ยทุกคน อันเนี้ยยังไงก็คุ้มบอกเลยว่ายังไงก็คุ้ม ดูหมูดิฮะ ดูหมูดิครับ โหไปฮะ ตัวนี้ครับทุกคนต้องบอกว่าคุ้มค่ามากๆครับ อร่อยด้วยทุกคน กินง่ายละมุนครับทุกคน เอาไปแล้วครับทุกคน 10 เต็ม 10 คะแนนครับ ผมต้องบอกเลยนะครับทุกคนว่าสิ่งที่ผมไปหามาทั้ง 3 คู่นะครับทุกคนต้องบอกว่า 2 คู่กับอีก 1 อย่างนะครับทุกคน คุ้มค่าอิ่มอร่อยมากๆเลยนะครับอ่ะลองทำ challenge กันดูว่าเพื่อนๆไปหามาได้ยังไงบ้างนะครับว่า 20 บาทเพื่อนๆนะครับสามารถกินอะไรได้บ้างนะครับ ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ต้องบอกกับเพื่อนๆว่า บ๊ายบาย ขอบคุณครับ